เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับนักกรีฑาและแฟนๆกีฬาในทั่วทั้งประเทศไทย คือการกระโดดค้ำของนายธนกร แดงมณีที่สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และเป็นครั้งแรกที่ได้รับเหรียญทองในศึก Asian Youth Games 2025 ที่บาเรน ในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่กรุงมานามาบาเรน ทัพนักกรีฑายุวชน ทีมชาติไทย เริ่มเดินทางในการแข่งขัน Asian Youth Games ครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นศึกที่มีความสำคัญ และเป็นที่รักของนักกรีฑาและแฟนๆกีฬาในทั่วทั้งประเทศ เริ่มจากวันที่ 22 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ในประเภทกระโดดค้ำชายทีมชาติไทย ได้มีนายธนกร แดงมณีที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกระโดดทำสถิติ 5.00 เมตร ซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยม และสร้างผลงานที่เป็นครั้งแรกในศึกนี้สำหรับทีมชาติไทย ทำให้ได้รับเหรียญทองมาครอง พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ ในการแข่งขัน OCA Youth Game Benchmark ปอม แต่ที่นี้มีความน่าสนใจอยู่ที่นี้ว่าทำไมธนกรถึงสามารถกระโดดได้สูงถึง 5.00 เมตร ก็เพราะธนกรได้เตรียมตัวอย่างดี และมีการฝึกอบรมตลอดเวลาทำให้มีความเชี่ยวชาญและความมั่นใจในการกระโดดค้ำซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม สำหรับเหรียญเงินก็ได้รับโดยนักกรีฑาจากมาเลเซียที่กระโดดได้สถิติ 4.50 เมตร และเหรียญทองแดงก็ได้รับโดยตัวแทนจากสิงคโปร์ที่กระโดดได้สถิติ 4.40 เมตร ผลงานของธนกรได้เป็นสิ่งที่ทำให้ทัพนักกรีฑาไทย มีความสำเร็จในศึกนี้ทำให้เป็นความตื่นเต้นและความภูมิใจให้กับทั้งทีมชาติ และแฟนๆกีฬาในทั่วประเทศไทย ที่เห็นว่ามีนักกรีฑาที่มีความสามารถ และมีความพร้อมในการแข่งขันระดับนี้ แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะเป็นความคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันได้ว่าทำไมธนกร ถึงสามารถทำผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ มีสิ่งอะไรที่ทำให้เขาสามารถเติบโตและมีความสำเร็จได้ ทีมชาติไทยจะมีความสำเร็จต่อไปอย่างไรในศึกต่อไป ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไร ในศึกต่อไปและที่สำคัญ คือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้ เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไร ในศึกต่อไปและที่สำคัญ คือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไร ในศึกต่อไปและที่สำคัญ คือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญ คือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่นี้ เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญ คือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไร ที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่างไรที่ นี้เราต้องรอเห็นว่าทัพนักกรีฑาจะมีความสำเร็จอย่างไรในศึกต่อไปและที่สำคัญคือความสำเร็จนี้จะทำให้มีการเติบโตและพัฒนากีฬาในประเทศไทยอย่าง